สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Baojai Space พื้นที่เล็กๆที่เราจะค่อยๆพูด ค่อยๆฟัง และค่อยๆเยียวยาหัวใจไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยคิด เคยถามตัวเองว่าเมื่อไหร่เราจะเจอคนที่ใช่ แต่บางทีคำถามควรจะลึกกว่านั้นคือ แล้วเราล่ะเป็นคนที่ใช่สำหรับใครหรือยัง คนที่ใช่คือใครกันแน่ เวลาเราพูดถึงคนที่ใช่ เรามักจะนึกถึงใครสักคนที่เข้าใจเราโดยไม่ต้องอธิบาย ใครสักคนที่มาเติมเต็มช่องว่างในใจเรา หรือคนที่รักเราในวันที่เราไม่ได้ดีที่สุด แต่คนที่ใช่อาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่อาจเป็นคนธรรมดาที่จะเลือกอยู่ อยู่เชื่อฟัง อยู่เพื่อเรียนรู้ อยู่เพื่อเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเรามองหาคนที่ไม่มีข้อเสียเลย เราอาจจะต้องรอทั้งชีวิต เพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ใช่การหาคนที่ถูกต้อง แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ถูกต้องไปด้วยกันค่ะ กลับมารู้จักตัวเอง แทนที่เราจะถามว่าเขาเป็นแบบที่เราต้องการไหม ลองถามกลับไปว่า เราเป็นแบบที่เขาต้องการได้ไหม คนที่ใจดีดึงดูดคนใจดี คนที่สบายใจกับตัวเอง ดึงดูดความรักที่มั่นคง คนที่มีเป้าหมายมักเจอคนที่พร้อมไปด้วยกัน ถ้าเรายังโกรธง่าย ขี้ระแวง ขาดความมั่นใจ แม้เจอคนดีแค่ไหน เราก็อาจผลักเขาออกไปเอง เพราะความรักดีๆ เริ่มจากการที่เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกับตัวเองก่อน ยิ่งเรารู้จักตัวเอง เราก็ยิ่งพร้อมรับใครสักคนเข้ามา จงเป็นคนที่ใช่ให้ตัวเองก่อน อยากให้ใครรักเราอย่างมั่นคง เราต้องรักตัวเองก่อนอย่างมั่นคง ลองถามตัวเองดูสิว่า วันนี้เราใจดีกับตัวเองพอไหม เราฟังเสียงข้างในของตัวเองหรือยัง เราให้อภัยตัวเองในสิ่งที่พลาดบ้างไหม และที่สำคัญเราอยู่กับตัวเองอย่างสงบได้หรือยัง เพราะเมื่อเรารักตัวเองอย่างเพียงพอ เราจะไม่วิ่งไล่ตามใคร เราจะไม่ยึดติดว่าคนไหนใช่หรือไม่ใช่ เพราะคนที่ใช่จะเข้ามาโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป และถ้าใครสักคนจะรักเราอย่างแท้จริง เขาจะรักในแบบที่เราเป็นจริงๆ ไม่ใช่ในแบบที่เราพยายามจะเป็น ขอบคุณที่ใช้เวลากับเราใน Baojai Space วันนี้ค่ะ หวังว่าบทความสนทนาเบาๆวันนี้จะช่วยให้คุณกลับมาโอบกอดตัวเองอีกครั้ง จำไว้นะคะ หากยังไม่เจอคนที่ใช่ ก็ขอให้คุณค่อยๆเป็นคนนั้นให้กับตัวเองก่อน แล้ววันหนึ่ง คนที่มองเห็นความงามในตัวคุณ จะเดินเข้ามาโดยไม่ต้องรีบเลย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ที่ที่คุณสามารถเข้ามาพักใจได้เสมอ Baojai Space ค่ะ